ปหนึ่งแม่ต้องให้เรียนคอม จะไม่เราปจบปหกปยิกให้ประโยชน์กับคอม เด็กจะไม่ไม่ไปโรงเรียนต้องเก้ควีโน่จะไม่ป้มเดินกลอดปีโป้ไปก็รู้แล้ว
พอตัดสมัยเต็มอยู่นะ
อัน แรกอยากเด็กเตรียมโยซื้อรถรายได้ให้มากเก้ไม่ได้รถรุ่นไม่ไม่ไปโรงเรียน
มันประตวงพ่อแม่
กับ เออเหนื่อยรถแบบเหยียบคลาดเด็กไม่เอามันกลานเหยียบมันเจ็บตีน ต้องซื้อรถรุ่นปีเทศ
รถไอ้เลย
ไอ้ไรไอ้ออโตมเรติก
ก็ว่าออโตเมติกไม่ใช่ออโตเมติก
อ๋อแรงไม่โตกหรอก
ให้นายพูนเจอทักกันเลยไหมไอ้ลูกเบา
ไม่เจอมันนี่พออยู่โรงเรียนเออควรแม่มทุกวัน ไปเจอไอ้กันหนึ่งแล้ว
คนนั้น
กับรถรุ่นนั้นเนี่ยไปตึงตาดเครื่องใจเสียเลยผมเครื่องรถดัง
ดังเปลือ
เบียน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  เบียน พอเก้ยับยับพลาน พลานปอ พลานปอ เก้เก้มาแย่ลุ่มใจผ่านกาจิไม่ดัง โอ้มีเป็นเนอะ ไอ้จัดเดินร้อนก็ปืนแล้ว เออจัดด้วย
โอ้ดีเด็กลูกชายกับ แต่ลูกเจ้าปันปลื้มมังเลวในพูน
ลูกเจ้ากับเบียดหน้าก็เปือกัน เออเด็กยิ่งยิ่งเต็มโยกห้ามอยาก
โอ้นั่น
กับปล่อยไม่ได้ที่มันปล่อยก็ลำบาก เด็กยิ่งจะไม่ดีจารีตประเพณีความเป็นคุณสตรีสมบัติผู้ดีมันไม่ค่อยจำไม่ค่อยไม่ ก็เลยลำบากก็เปือเด็กยิ่งยิ่งเต็มโยพอเห็นคนใจล่อล่อเดินผ่าน
วีน่ารักอ่ะ น่ารัก
อันเวลาพบคนชาย
แล้วถ้าพบแม่ไปนอนค่ายอยู่โรงพยาบาลใส่น้ำเกลือลุงรัง
ไปตึงกลมแล
วีน่าตายอ่ะ
ผมยังปีน
นั้น ลำบากก็เปือ
เออแล้วตึงลูกสาวที่พึ่งไม่ได้
พึ่งไม่ได้
แล้วลูกชาย
ลูกชายก็เมาน้ำตอมบ้าใจตัวเดียวแล้ว ป้าตอมมาแต่งงานกับยาเอ้ย ให้น้ำกู้กันเปื่อนเจ้าเบา อันยากันยุ่งกันหยาดผู้ใหญ่กว่าเจ้าเจ้า มารวมเป็นสักขีพยานในหม้อต้มเลยเนาะ
เออนั่นกับ เดี๋ยวกินน้ำต้มใจตรงบากันละนายพูน
น่ะไม่บ้าเพื่อ จนคิดแล้ว
คิดเพื่อ
อ๋อคิดแล้วคุณนะประโยชน์ของตมกับคุณนะประโยชน์หรือคุณนะตูดของยาเอ้ยมันคุณละแบบ ยาเอ้ยกินเข้าไปแล้วจนรู้สึกเป็นเพื่อเวลาเอ้ย
ถ้ากินก็ไปแล้วรู้สึกว่าห่วงโนนปลำตีลับ
ยาเอ้ย
อันนี้
จึงตมบอกกินเข้าไปแล้ว รู้สึกเป็นเพื่อ
รู้สึกว่ามันกระตือรือร้นอยากอีตื่นก็ไปทำงาน
นะนี่ก็รับรับตื่นตื่นอยู่ในเราเพ่กำบาลงในคน พอตำตายรับไอ้ตอมมายกขึ้นเตี้ยเอ้ยเหยียดแม่มอยากนอนแรง ไอ้เอ้ยมาย่ามวยต่ำคุยนอน ยำได้เกลือนมันมากควันเงินอยู่เปล่าเลย
พอดัน
ครับ
เออเป็นปัญหามากมายของสังคมอยู่ปัจจุบันนะปุ่นนะ
ครับเออแต่ลำบากก็เพิ่ม
ถึงในปุ่นอยู่บ้านเนี่ยอาชีพลักเคยเลย
ตัดยาง เราคนจนก็ได้ตะโกนเจ้าไต ถ้าได้เลือดเนื้อคือยางพารา
โอ้ตัดยางนะ
ครับ
เออยางแค่ได้ราคาขึ้นแล้ว
ขึ้นตั้งเปรตเลยไม่รู้กันใบล้นจานแล้ว มันขึ้นกันใบลงก็ไม่มีความหมาย แหลกใบเต็มต้นนู่นโลไปที่บาท พอใบล้นจานเลยอีที่ กูโกนกว่าป้าไม่ปักไหวต่อเจ้า
โกนหรือ
ครับ
โกนใกล้ไม้
ไม่กล้าก่อนทำบังกะโลให้เอ็ดแรงเจ้า
เก็บเดือนต่อเดือน
เดี๋ยวแต่เป็นหมาเก็บหมาเป็นน้อยเก็บน้อย
เออ ช่วยกันนะ
อันนี้เตะตำปลื้อ อันนี้จะเดือดร้อน
ราคายางมันขึ้น